รอบจัดแล้วไอ้ตัวนี้มันยาวด้วยไง ปั่นเร็ว
เออดูดไปเรื่อยๆเอออย่างนี้แหละ ไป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  ดูนี่ด้วยเด้อ เอออย่าให้มันมาเกินตัวนี้ เออต้องดูว่าเออความพอดีของมัน เออตัวนี้ขึ้นทันตัวนั้นมาทัน ว่าถ้าเราใส่เยอะมันก็มาเยอะมันจะ มันขึ้นไว ขึ้นไปเทข้างบน อันนี้ เครื่องสีข้าว เออไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ ถูกแล้ว บายเลยทำงานคนเดียวได้ อันนี้แบบท่อทมสี่นิ้ว ถ้าสามนิ้วมันจะเบากว่านี้ สามนิ้วพอดีเลยถูกไหม ตราล มอเตอร์ก็หนึ่งแรง ตรง นี่เอากระสอบเนี่ย สอบนี้ไปกรอก กรอกใส่ไอ้ไอ้นี่นุ่นทองตรง กรอกข้าวเปลือกใส่ไปสักสองกระสอบเดี๋ยวไปซื้อโรงสีไอ้เล็ก เดี๋ยวให้เขาลองให้ดู พอดีข้าวเขาไม่มีข้าวข้าวเขาหมด เออ ด้านนี้ตะบานเออไปกรอกนู่นแหละมันอยู่ใกล้รถ หรือกรอกในนี้
เอาเรื่องข้าวข้าวมันหนักอยู่ตรงนั้นอ่ะ
เนาะเอออยู่ใกล้รถง่าย แบกใส่รถเลยเด้อ เอาไปใส่รถสองสองสอบ
เอาผมจะลืมทำอะไรไม่ให้เลย ก็ด้ามยาวประมาณนี้แหละก็ได้เขี่ยนะตาตานะ
เอาเมื่อกี้ไม่ได้เอามานี่
อันนั้นมันด้ามมันยาวเขาแก
มีด้ามสั้นนี่
ไม่ให้เอาไอ้แผ่นเหล็กแผ่นนั่นนะเหล็กแผ่นน่ะแล้วทำเป็นที่กวาด
อ๋อ เออ
ที่โกยอยู่ข้างรถนี่เขาแก
อืม
โกยอยู่บนรถนี่
อ๋อไว้คุยบนรถ อันนี้แหละไปอย่างนี้แหละเรื่อยๆเดี๋ยวเอาหมดนี่แหละ เดี๋ยวกินข้าวเที่ยงเสร็จเดี๋ยวมา มาดูดอีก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 ไอ้ที่เหลือ เอาไอ้เครื่องสีไปขายให้ใช้เลยต้องหาเดือดร้อนหาซื้อใหม่อีกเดี๋ยวโอ้ เออไอ้ไอ้ตัวขัดขาวอ่ะ เออ เอาไปซ่อมมันขอซื้อเลยเอาซื้อก็ขาย แต่นายได้เดือดร้อนต้องไปซื้อใหม่ นี่ประมาณนี้เลยครับเนี่ยเอาข้าวขึ้น ตู้อบครับตู้อบ โอชิมะมาจากญี่ปุ่นอันนี้เครื่องสี เครื่องสีอะไรเนี่ย สายญี่ปุ่น อ๋อ อิสกิ อิเซกิ อ๋อญี่ปุ่น กระเทาะเปลือกครับตัวขัดขาว เอาไปซ่อมเลยเขาขอซื้อเลยขาย อืมต้องไปหาซื้อมาใหม่เนี่ยประมาณนี้เลยครับ พอดี อืมไม่อั้น รักษาความพอดี ให้มันไหลเข้า อืม ไหลเข้าไปเทข้างบนนู่นนู่นไปเทข้างบนนู่น เวลาหยุดกดไอ้สีเหลืองนี่เด้อเฮ้ เฮ้ เวลาหยุดก็กดสีเหลืองนี่เด้อ อ่าสีเหลืองนี่มันก็จะหยุด อืมมันจะคำนวณให้เราเลยนี่ แป๊บเดียวทำงานคนเดียวได้ ต้องไปหาคนมาให้ยุ่งยากหรอกทำคนเดียว
เอาข้าวอย่างสูงเหรอเอารถถอยมาแล้ว
โกยอย่างเดียว
กูใส่อย่างเดียว
อืม โกย ลงตรงหัวกะโหลกอย่างเดียว
ต้องไปเสียเหล้าเสียยาเสียต้มใจ
อืม อืม ง่ายเนี่ยเนี่ย โกยเข้าเยอะมันก็ไปเยอะเดี๋ยวมันเยอะเกินไปเรื่อยๆของมันเนี่ย
ถอย ชอบเร็ว
เดี๋ยวไอ้ไอ้โน่นมันขึ้นไม่ทัน ไอ้เนี่ยมันเร็วอยู่แล้วเนี่ยดูดเต็มข้อเลย ไอ้ใส่ต้นหลังเอาอะไรมารองเลยเนี่ยฝาท้ายเนี่ยมันจะมีรูอยู่นิดหนึ่งมันรั่วเนี่ยเนี่ยเออ เอาเออเอาเนี่ยมันฝาท้ายมันรั่ว มันรั่วอยู่หน่อยตรงมุมนี่แหละ อีกเที่ยวหนึ่ง อีกเที่ยวหนึ่งก็เสร็จครับ ครับจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ